สวัสดีครับผมวันนี้มีหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา ระบบไฟ นะคันนี้ไดชาร์จมีปัญหานะFC ไปจอดเสีย อยู่ที่อื่นนะเราทำการชาร์จแบตเตอรี่นะ ให้เต็มหนึ่งลูกแล้วก็นำแบตเตอรี่ไปใส่นะแล้วก็สตาร์ท รถมานะ ถึงที่อู่นะครับคันนี้ ไฟไม่ได้โชว์บนหน้าปัดนะฮะแต่เราจับโอห์มนะ วัดได้แค่12นะ12นี่ไม่พออยู่แล้วนะ ขับไปสักพักเครื่องยนต์จะดับเองเลยนะคันนี้เพราะว่าไฟหมดไดไม่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะสาเหตุของคันนี้เลยหลักๆไปเจออะไรนะครับใน Isuzu คันนี้ไดไม่ชาร์จอะไรเสียนะ ซ่อมได้ไหมหรือเปลี่ยนดีกว่านะไปดูกันนะ เดี๋ยวให้ทีมงานเรา นำตัวที่มีปัญหานะทำให้ไดไม่ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงไดโอดนะตัวนี้ ไปดูตัวใหม่กันก่อนนะ ตัวนี้แผงไดโอดใหม่นะครับ นี่ ไดโอดตัวนี้นะฮะถ้าปกติ จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังดีอยู่นะฮะ นี่เม็ดดำๆตัวนี้นะครับเม็ดดำๆเนี่ยเขาเรียกเม็ดไดโอดนะมันจะมีบวกลบนะครับ สำหรับไดโอดนะครับ ตอนนี้เขาเรียกซองถ่านนะเห็นถ่านไดชาร์จนี่ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอนตัวนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะไม่หมดนะครับถ่านยังเหลือเต็มๆเลยนะ แต่ว่าไดโอดในไดชาร์จลูกนี้มันระเบิดทำให้ได ปั่นไฟได้ไม่เต็มที่นะครับ แวบ แงะออกมาแล้วกับตัวปัญหาร้อนฉึ่งเลยนะครับ นี่เม็ดไดโอดตัวนี้จะเป็นสีขาวนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ตัวที่มันระเบิดอยู่ตรงไหน ตรงนี้
ตรงนี้กับตรงนี้
ตัวนี้ ระเบิดสองตัวเลย นี่เอาไขควงงัดให้ดูหน่อย นี่นะ ไดโอดมันขาดออกจากกันนะ นี่ แล้วตัวที่ใช้ได้ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ระเบิดไป2 เม็ดเลยนะ ตัวนี้เป็นฝั่งบวกนะที่ระเบิดนะครับ ส่วนด้านในเป็นไดโอดฝั่งลบนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันเสียแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ต้องนำคัทเอาท์ไดชาร์จตัวนี้นะ ออกมาด้วยนะต้องเจียออกนะครับเรามานำมาบัดกรีใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะกับไดไม่ชาร์จใน Isuzu D-Max คันนี้นะครับผม นี่เป็นไดโอดชุดใหม่นะใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็จะบัตรีนะ จะบัตรี นี่ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ถ่านกลับเข้าไปประกบ นะ ใส่ฝาหลัง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วไปใส่ด้านในรถเดี๋ยวไปลองวัดกันนะว่าไฟจะชาร์จ กี่โวลต์นะเกิน 12 โวลต์หรือไม่นะครับผมกับการแก้ไขใน งานซ่อมไดชาร์จตัวนี้นะครับ ไปต่อกับการซ่อมไดชาร์จนะใน Isuzu All New นะครับ เดี๋ยวดู คันนี้เป็นรถปี 12 นะครับ ก่อนจะสตาร์ทนะก็ต้องดูเกียร์ก่อนนะครับ ว่างแล้วนะฮะ เปิดออน ไฟรูปแบบโชว์ไหมโชว์นะครับ ลองสตาร์ทดู ไฟดับนะฮะ เอาแต่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะไม่เกี่ยวกันนะครับ มาคนละอาการนะครับผม ต้องแยกออกให้ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปวัด โอห์มด้านนอกนะครับเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ดูนะว่า ไดยังชาร์จอยู่ไหมนะครับกับการที่ซ่อมไปนะครับ นะ ตอนนี้ไดชาร์จอยู่ที่ 13.6 นะฮะ เปิดไฟหน้าเปิดแอร์ดูเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ คอมแอร์ทำงาน เอาไฟหน้าด้านขวาด้านซ้ายไม่ติดนะติดด้านนี้นะไฟหน้าติด เร่งดู โอเคครับแสดงว่าไดชาร์จแล้วนะครับ เปิดไฟหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จบงานในเคสนี้นะสำหรับการซ่อมไดชาร์จนะครับ จบไปนะครับ All New d-max นะจัดการซ่อมไดชาร์จนะคือ FC รีบใช้รถนะฮะพอรีบใช้รถ แล้วก็ ไดชาร์จลูกใหม่ของเรามันหมดนะต้องสั่งของก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้นะครับ FC บอกรีบรีบเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยว แบบนี้ไปก่อนนะ แต่ก็ใช้ได้ปกตินะครับผมจนกว่า ถ่านจะหมดหรือว่าไดโอดจะระเบิดอีกครั้งหนึ่งแต่ไดโอดที่ใส่ไปเป็นไดโอดที่เขาปรับปรุงมาแล้วนะไดโอดตัวนี้จะระเบิดยากมากนะครับ ก็ใช้นานๆไปเลยนะยาวๆไปเลยกับ ไดชาร์จลูกนี้นะฮะ จนกว่าจะถ่านจะหมดนั่นแหละครับอีกนานนะครับอีกหลายปีนะครับ ก็ คลิปที่ทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ และกดติดตามทางช่องนะ YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่เราทำออกมานะ วันนี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ